ขอเริ่มเรื่องเบื้องหลัง ท่านผู้ฟังโปรดทราบ และวาดภาพหิมพานต์เป็นฉากนิทานคำกร หิมาลัย ปัจจุบัน แต่ก่อนนั้นเป็นเขต หิมวันตรประเทศ เป็นขอบเขตสิงขร ข้างพระสุเมรุมาตร ชาญไกรราชคีรี เป็นมหา นาที นามว่าสีทันดร เป็นที่อาศัยหลากสด และจตุบททวิบาก ปักษาชาติมฤหมาศ ศรีราชกา สอน องค์ศิวะ ประทับอาจ ชาญไกรราชขุนเขา อีกทั้งเหล่า เทวฤทธิ์ และเหล่าพิษพยาธร เชิญบรรพต มีโพ แม่โคโรโค อาศัย ได้พึ่งบุญ ลมใบ แต่พออาศัยสุขสอน เย็นวันหนึ่งโคแม่ จึงกล่าวแก่ลูกน้อย ว่าย่ายังมีอีกหน่อย ที่หลังดอยชายดอน แม่อยากจะชวนเจ้า ไปเล็มเอา บทเอื้อม ปอมันชำเลืองตาแล ระวังเสื้อแม่ ลูกอ่อน ฝ่ายลูกคอ รับคำเอาแม่จงนำลูกน้อย วันนี้เราคง อร่อย แสงแดดก็ถอยไม่ร้อน แม่บอกลูกเสร็จเรื่อง ก็ยักเยืองเยาะย่าง สะบัดห่างเดินหัน ยามเมื่อตะวันร้อนร้อน ถึงหลังดอยชายดง ค่อยเดินตรงทางราบ ลินชาติชวนชม ประดุจพื้นพรมยาอ่อน ก้มหน้าเล็มออกรถ ลืมจำหนด จมูก ลูกห่างแม่ แม่ห่างลูก ห่างดังถูกสังหรณ์ ยังมีพยัคฆ์ตัวใหญ่ มันย่องมาหมายขย้ำมันเริ่มคำรามคำลน ใบไม้ก็หล่นปลิวว่อน แม่โคก็ยังกินหญ้า แม่เสือก็อ้าเขี้ยวงำมันจะขยำแม่โค เพื่อล้มตัวตองสะก่อน แม่โคจะตายไหมโน โปรดฟังต่ออีกตอน